วิเคราะห์กราฟ Bitcoin หลังรายงานเงินเฟ้อสหรัฐอเมริกา จากเดิมเงินเฟ้อ 2.7% จากจุดต่ำสุดของปี 2024 ที่ 2.4% ซึ่งเงินเฟ้อดีดกลับมาทำให้ตลาดกลัวว่าเฟดจะไม่ลดดอกเบี้ยในปี 2025 หุ้นเสี่ยงหลายๆตัวเช่น Bitcoin เลยผันผวนหนักมากล่าสุดรายงานเงินเฟ้อสหรัฐอเมริกาเมื่อวันตัวเลขออกมาตามคาด 2.9% ซึ่งเงินเฟ้อเพิ่มขึ้นแอละทิ้งจุดต่ำสุดไว้ที่ 2.4% หลังมีการลดดอกเบี้ยตั้งแต่กันยาปี 24 แต่หลังรายงานเงินเฟ้อดูเหมือนตลาดจะกลับมาคลายกังวลได้ Bitcoin ไต่มาถึง 100,000 ดอลลาร์ได้สำเร็จเพราะสาเหตุเงินเฟ้อตามคาดอย่างเดียวก็คงไม่ใช่ทั้งหมด 1 กราฟ MACD ใน Time Frame 1 วันตัดเขียวขึ้นส่งผลให้มีแรงส่งจากการยืนฐาน 97,031 ไปได้สบายๆ 2 MA 50 ถูกราคาตัดขึ้นส่งผลให้ราคากลับมายืนเหนือเส้น MA 50 ได้อีกครั้งทำให้มีแรงสนับสนุนซื้อการที่ราคายืนเหนือเส้น MA 50 และฐาน 97,031 มีความเห็นว่าราคาจะต้องทะลุแนวต้าน 102,421 ดอลลาร์ให้ได้ในรอบวัน ถ้าทำไม่ได้จะเกิดการปิดแท่งรูปแบบ lower high ส่งผลให้ราคาอาจจะดีดกลับมาที่ 97,031 เพื่อทดสอบแนวรับฟิโบนัชชีและ MA 50 หากแนวรับ 97,031 เอาอยู่จะเกิดรูปแบบขององค์การปิด Higher Low เพื่อกลับตัวไปทดสอบ 102,421 ดอลลาร์อีกครั้ง ราคาล่าสุดถ้าวันนี้ปรับตัวลงมาหลุด 97,031 และลงได้ถึง 92,988 อาจจะมีโอกาสลงไปทำ lower low ที่ต่ำกว่า 88,900 ดอลลาร์ที่ทำไว้แต่ถ้ายังปิดสูงกว่า 90,000 ดอลลาร์ยังคงมองเป็นการทำ higher low เพื่อดีดกลับได้เสมอแนวต้านสำคัญในฐานนี้จุดสูงสุดจะเป็น 102,421 และต่ำสุดจะเป็น 91,640 และราคาทำอยู่กรอบฟิโบนัชชีเล็กในฐานจะมีจุดสูงสุดซึ่งเป็นแนวต้านแรก 101,073 ดอลลาร์ และต่ำสุดจะเป็น 92,998 ดอลลาร์โซนได้เปรียบที่จะเกิดแรงเทขายคือ 101,073 และ 99,726 แนวรับที่เกิดขึ้นจากโซน 94000 97000 หากไม่ขายที่แนวต้านมีโอกาสกำไรทิพสูง